Don't wanna be a one-man woman. Got me stranded like a boat in the sand. Just the thought of not spreading my wings drives me crazy. Dressing up, fixing my strut. Always prepared, you never know who shows up around the corner. Maybe it's that director. Oh, I can sing, I can dance, I can learn the smooth moves. I will do anything you ask me to do. Jump out on the stage, get locked up in a cage, director. Glitter and a touch of glamour. Wanna impress me, show me real amor. Flower curtains, rose petals on my bed. I'm your sweetheart. Every new day, a new chance for success. The sooner the better, 'cause I'll be the best. But I draw the line at getting undressed. Director. Oh, I can sing, I can dance, I can learn the smooth moves. I will do anything you ask me to do. Jump out on the stage, get locked up in a cage, director. Mr. Director, I will do anything you want me to do. Hey, Mr. Director, anything, anything for you. I can sing, I can dance, I can sing, I can dance, I can learn the smooth moves. I will do anything you ask me to do.
นี่ป๊าป่าทำชั้นอะไรสักอย่างหนึ่งเกือบเสร็จแล้วนะคะ น่าจะไปวางไว้ที่โต๊ะของเด็กๆหรือเปล่า คือเดินมาไม่ทันสังเกตนะคะ มีใครสักคนหนึ่งนอนอยู่บนนั้น ลูน่าหนูก็ขึ้นมานอนบนนี้ได้เนาะ โอ้ย รดน้ำต้นไม้เสร็จก็มาดูดฝุ่นต่อนะคะ นี่คือแบบลุมบ้าดูดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ แต่ลุมบ้าเดี๋ยวนี้เขาอายุเยอะแล้วค่ะ เขาทำงานได้ไม่เยอะเหมือนแต่ก่อน เนี่ยค่ะ ดูดแล้วก็ยังหลงเหลืออะไรเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็ต้องมาเหมือนกับว่าให้เขาดูดไปรอบนึงเรามาดูดรอบสอง ทำงานบ้านเสร็จนะคะ ต่อไปก็มาเล่นกับแมวค่ะ <laughs> เป็นกิจวัตรนะคะ คือการเล่นกับแมวนี่เป็นสิ่งสำคัญมากนะ ให้แมวเด็กเขาแบบคุ้นเคยกับคน แล้วก็แบบ มีสังคมมีอะไรกับเราอะค่ะ เขาได้แบบเวลาไปอยู่บ้านใหม่เขาก็จะเป็นแมวที่แบบว่าไม่ก้าวร้าว ไม่ดุแล้วก็เล่นกับคนได้นะคะ คือน้องบางตัวนิสัยเขาจะออกแนวแบบเรียบร้อยเขาก็จะไม่มาวุ่นวายเท่าไหร่ ก็อันนี้ก็คือมันเป็นนิสัยของเขาอะค่ะ แล้วแต่ตัวนะคะ ก็เหมือนคนมีหลากหลายนิสัย
Oh, I can sing, I can dance, I can learn the smooth moves. I will do anything you ask me to do. Jump out on the stage, get locked up in a cage, director. Glitter and a touch of glamour. Wanna impress me, show me real amor. Flower curtains, rose petals on my bed. I'm your sweetheart. Every new day, a new chance for success. The sooner the better, 'cause I'll be the best. But I draw the line at getting undressed. Director. Oh, I can sing, I can dance, I can learn the smooth moves. I will do anything you ask me to do. Jump out on the stage.
ป้าป่านะคะ บอกว่าอยากกินราเมงร้านที่ปิดบ่ายสองเนี่ยค่ะ ก็เลยเดี๋ยวรีบออกไปซื้อมาไว้ก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอไปรษณีย์มาตอนบ่ายสาม ในรถคือแบบร้อนมากค่ะ อุณหภูมิรอบๆรถนี่ประมาณ 34.5 องศานะคะ คือแบบหน้าร้อนแล้วค่ะตอนนี้คือต้องใส่แขนสั้นขาสั้นกันแล้วนะคะ
I can learn the smooth moves. I will do anything you ask me to do. Jump out on
ร้านเดิมที่อยู่ในแม็กวาลูนะคะ
I can sing, I can dance, I can learn the smooth moves. I will do anything you ask me to do. Jump out on the stage.
ได้มาเรียบร้อยค่ะ เอาแบบซื้อของเด็กๆเผื่อให้เลยนะคะ เด็กๆกลับมาก็อุ่นกินได้เลยค่ะ
I know how to deliver. Come on, director. Ooh,
ที่ล็อกประตูห้องเสื่อตาตามินะคะ นี่ป้าป่าสั่งมาใหม่ ดีมากค่ะ แหม แล้วก็ไม่สั่งมาตั้งนานเนาะ อุ้ยให้แมวเข้าไปฉี่อยู่นั่นน่ะ เนี่ย ก็เปิดได้ ทีนี้เวลาล็อกก็แค่ปิดตรงนี้ ก็เปิดไม่ได้แล้วค่ะ โถชีวิต ทำให้เปียโนต้องพังไป น่าจะบอกให้ซื้อตั้งนาน เด็กๆกำลังเดินกลับมาบ้านกันแล้วนะคะ แต่ว่าไปรษณีย์เขามาพอดีค่ะ ก็เลยวันนี้เดี๋ยวรออยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะ
Oh, I can sing, I can dance, I can learn the smooth moves. I will do anything you ask me to do. Jump out on the stage, get locked up in a cage, direct.
มาแอบรอดู
暑い。
ร้อนมากบอกแล้วตอนนี้เหมือนหน้าร้อนเลย
暑い。ほら。
ร้อนใช่ไหม
全然温度変わると思った。
นี่หน้าร้อนมากเลยเหรอลูก ทำไมแบบ โอ๊ยผมหนู เหงื่อเต็มสุดๆเลยนี่ยังไม่ทันหน้าร้อนเลยนะลูก โอ้โห ร้อนหนักมาก ร้อนมากเลยอ่ะลูก ดูหน้าสิคะ นี่ขอดูหน้าหน่อยค่ะ ดูผมตลกมากค่ะตอนนี้ ปาไปอยู่ในห้องแอร์ไปเดี๋ยวเปิดแอร์ก่อนเนาะ โอ้ย นี่คุณมีการบ้านไหมลูก น่าจะมีแหละ
だから、その時にもう、今日の分まで終わらせたんだ。
หนูทำเสร็จหมดแล้วเหรอการบ้าน โอเคอ่ะ งั้นก็นั่งตากลมตากแอร์ไปลูก ร้อนหนักมาก นี่เพิ่งจะเดือนอะไรลูก เดือน4เองนะ โอ้โห ร้อนยังกับเป็นเดือนหน้าร้อน
I can sing, I can dance, I can learn the smooth moves. I will do anything you ask me to do. Jump out on the stage, get locked up in a
พรุ่งนี้นะคะลีนาจะเรียนเปียโนแล้วค่ะ ก็เลยจะต้องรีบมาแกะประกอบเปียโนกันนะคะ ก่อนอื่นก็เอาออกมาจากกล่องแล้วนะคะ ทีนี้เราต้องหาทางประกอบ งั้นแสดงว่าเราต้องประกอบตรงขาสองข้างนี้กับตรงนี้ตรงนี้ เลโอ เราต้องเริ่มจากขาสองข้างก่อนลูก
なんだこれ、何これ。変なの。
ก็แบบป้องกันไว้ไงทีนี้ไม่ให้แมวเข้ามาฉี่ได้ไง ป้องกันสองทางเลยทั้งประตูแล้วก็ทั้งเปียโนด้วยเลย
Just the thought of not spreading my wings drives me crazy. Dressing up, fixing my strut, always prepared. You never know who shows up around the corner.
โอเค โอเค พร้อมเรียนเปียโนแล้วเนาะ คืออันนี้บอกอย่างที่บอกค่ะ คือเราซื้อแบบไม่แพงนะคะ เพราะว่าถ้าเล่นนานเล่นเก่งยังไงค่อยเปลี่ยนค่ะ อันนี้คือแบบไว้ซ้อมๆฝึกๆไปเฉยๆ
あ、何？
ลองกดดูสิคะ หนูได้ยินเสียงไหม ลองกดดูค่ะ ลองกด
んああ、開かない。
あららららら。こう。はい。
อืม
じゃあね。で、5、ここで。ありました。針がない。
อ่า
え、これ？ああ、あった。1、2、3、4。あ、わかんない。だから、あれ、今年。最後は、これ、こっち。で、こっち、こっち。もう、1、2、3、4、5。あららら。で、ここ？うん。2で5。わかんない。あみれれど。どうだ？はいはい。1、2、3、4。あ、こっちや。こっちや。うんふんふん。うん。これ。ドットでこれ何？に？
อืมโดโดเรเรมีฟาโดโดเรเรมีฟา
ファ？ソ？ドドレミファ？
ใช่อันนี้เป็นเพลงโดราเอมอนใหม่นะคะไม่ใช่โดราเอมอนที่เรารู้จักกันนะคะ มันน่าจะประมาณนี้ไหมลูก
サン。ああ。
อ๋อรู้ละ
ああ。でもさ、これね、
<laughs>
いいのわからん。
ใช่ใช่หนูเริ่มจากตรงนี้ก่อนลูกโดโดเรเรมีฟา
みここにひねの。わかんない。
อืม เรเร
ね、これ。
ใช่ค่ะ ฟา
あとこれ。
อืม อืมถูกต้อง
み
อ่ะ
は
ใช่ใช่โดโดเรเรมีฟาโดโดเรเรมีฟา
は。これ次。
อืม อืมใช่ใช่
ね。
คือจริงๆนี่นะต้องสอนมะหมานะมะหมาเล่นเปียโนไม่เป็นนะ
で次は。
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน่
Bring it on, director. I know how to deliver. Come on, director. Ooh, eh.